แล้วมีคนมาท้าทายผมว่าอาจารย์ทองสุขจะกล้าฟันธงไหมมีคำอธิบายอยู่ใต้คลิปทุกครั้งนะครับกฐิน 99 กองกองละ 1,999 บาทจะใช้ได้ไหมกฐินจะมาหลายคณะมาหลายคณะนะเป็นผ้าป่าแล้วมีคำถามว่าใครเป็นผู้น้อยใครเป็นผู้ใหญ่ประธานในพิธีกดสวิตช์ไฟฟ้าในพิธีเปิดงานเหมาะสมหรือไม่มีประธาน3คนผมก็งงเลยคำถามข้อที่9คำที่ท้าทายผมว่าผมจะกล้าฟันธงไหมกวีเป็นนายของภาษาสวัสดีครับ วันนี้จะมาตอบคำถาม หลายคำถาม ในบรรดาคำถามเหล่านั้นมีบางคำถามเป็นคำถามที่ถกเถียงกันในวงการนักวิชาการ และมีคนมาท้าทายผมว่าอาจารย์ทองสุขจะกล้าฟันธงไหม แต่ก่อนจะตอบคำถามขอ ตอบคำบ่นของแฟนคลับบางคนบอกว่าเวลาอาจารย์แนะนำหนังสือเนี่ยไม่บอกว่าจะให้ไปซื้อที่ไหนอย่างไร ขอเรียนว่ามีคำอธิบายอยู่ใต้คลิปทุกครั้งนะครับแต่ถ้าท่านไม่สะดวกจะดูที่คำอธิบายนะ ก็นี่ครับโทรศัพท์ผมนะครับเนี่ย แอดไลน์หรือโทรไปเลยก็ได้ยินดีให้รายละเอียดนะครับคำถามข้อที่1มาจากวัดแถวฝั่งธน บอกว่าทางวัดกำลังจะทำหนังสือ ไปถึงผู้อำนวยการเขตเพื่อขอสนับสนุนกฐิน โดยให้เจ้าวาดลงนาม จะเหมาะไหม ผมบอกว่า เจ้าวาดลงนามไม่ได้ ถือว่าพระไปขอกฐิน ผิดวินัย กฐินไม่เป็นกฐิน ต้องเป็นฆราวาสครับกรรมการวัด ลงนามสิครับ นะครับ คำถามข้อที่2สืบเนื่องมาจากข้อที่1นั่นแหละ ที่ว่าในมีฎีกาประกอบด้วยว่า กฐิน99กองกองละ 1,999 บาท จะใช้ได้ไหม ขอเรียนว่าไม่ควรใช้คำว่า99กอง จะทำให้เยาวชนเข้าใจผิดว่า วัดวัดหนึ่งนี่มีกฐินได้ตั้ง99กอง ซึ่งเป็นเรื่องผิดความจริง ผิดวินัยเนื่องจากว่าวัดหนึ่งวัดรับกฐินได้ คณะเดียวหรือกองเดียว ถ้าทำแบบนี้เนี่ยเอาเลข9ไปหาเงิน ถือว่าเลข9เป็นสิริมงคลไปจูงใจให้ชาวบ้านบริจาค ถือว่ามุ่งเงินเกินไป เป็นการ ที่จะทำอะไรให้ผิดไปจากแบบแผนประเพณีวัฒนธรรม คำถามข้อที่3เป็นคำถามของ ผู้ที่ใฝ่รู้อย่างดุดันเลย มาแบบแข็งแรงดุดันมากอาจารย์ตอบด้วย วันนั้นผมกำลังกินข้าวอยู่ต้องวางช้อนเลยตอบด้วยนะอาจารย์นะ กฐินหลายกองจะใช้ว่าอีมังหรืออีมาเนะในคำถวาย ไม่มีแล้วครับกฐินหลายกองมี ไม่มีมีแต่ก็เถียงนั่นแหละ ที่หมู่บ้านผมนี่แหละ กฐินจะมาหลายคณะ มาหลายคณะนั่นเป็นผ้าป่าแล้วกฐินยังไงก็เป็นกฐิน ถ้ามาหลายกองแบบนั้นก็ให้เขาตกลงกันสิครับ ว่าใครเป็นประธาน รวมกันเป็นหนึ่ง เรียกว่ากฐินสามัคคีสิครับ ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างมา คนหนึ่งมาทอดภาคเช้า อีกคนหนึ่งมาทอดภาคบ่ายอย่างนี้เป็นไปไม่ได้ วัดวัดเดียวรับกฐินหลายกองไม่ได้คำถามข้อที่ 4 ที่ปทุมธานี มีอยู่วัดหนึ่งขึ้นป้าย เชิญชวนประชาชนมาทอดกฐินสามัคคี และเขียนว่าหมายกำหนดการทอดกฐินสามัคคี มีคนขับรถผ่านไปไลน์มาถามว่าอาจารย์ คำว่าหมายกำหนดการน่ะ มาใช้ได้หรือครับ ตอบว่า หมายกำหนดการนั้นจะใช้ได้ ต่อเมื่อเป็น พระบรมราชโองการและเป็นงาน พระราชพิธีนะครับ ดังนั้น กฐินพระราชทานก็ดี พิธีพระราชทานปริญญาบัตรก็ดี หรือพิธีพระราชทานเพลิงศพก็ดี ใช้เพียง กำหนดการเท่านั้น วัดนี้กรรมการวัดนี้ใช้คำเกินฐานะ มีคนกระซิบนะว่าผิดแต่ทางวัดก็ยืนยันว่าไม่ผิด ไม่ผิดเพราะไม่รู้ ผมว่านะ ทางวัดนะ ผู้เขียนนี่แหละ ผิดเพราะไม่ใฝ่รู้ไม่สนใจจะเรียนรู้ วัดเป็นศูนย์กลางของพิธีการใช่ไหม ทำไมไม่ศึกษา ทายทานทายธรรมใช้ต่างกันอย่างไรอุโบสถพระอุโบสถ ใช้ต่างกันอย่างไรเป็นคำในเรื่องพิธีการเป็นคำเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับพิธีการทั้งนั้น หนังสือของผมก็มีบอกเรื่องนี้ ถ้าเอาไปอ่านก็จะทันสมัยคำถามข้อที่ 5 ออกจากเรื่องกฐินไปถึงเรื่องการทอดผ้าบังสุกุล ที่ว่า ควรเชิญผู้น้อยเรียงลำดับขึ้นไปหาผู้ใหญ่จนถึงประธาน มีคำถามว่าใครเป็นผู้น้อยใครเป็นผู้ใหญ่ ก็ตอบว่าถ้าอยู่หน่วยงานเดียวกันผู้ใต้บังคับบัญชาก็เป็นผู้น้อยอันนี้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าอยู่คนละสายอยู่คนละหน่วยงานหรือ ประชาชนทั่วไป เช่นสจ.หรืออดีตสจ.กับอดีตนายอำเภอ ใครเป็นผู้น้อยใครเป็นผู้ใหญ่ผอ.โรงเรียนกับนายกอบต.ใครเป็นผู้น้อยใครเป็นผู้ใหญ่ถ้าแบบนี้ ขอให้พิธีกรยึดถืออายุเป็นหลัก อายุมากให้ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ ยกเว้นประธาน ประธานนี้จะอายุมากอายุน้อยก็ตาม เขาเชิญเขามาเป็นประธานแล้วเนี่ยจะต้องทอดผ้าเป็นท่านสุดท้าย คำถามข้อที่ 6 มีพิธีกรบางคนเชิญประธานในพิธี กดสวิตช์ไฟฟ้า ในพิธีเปิดงานเหมาะสมหรือไม่ ก็ตอบว่าควรใช้ว่าขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีแล้วก็เอ่ยชื่อท่าน ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย แบบธรรมดา ไม่ควรใช้คำว่ากดสวิตช์ เพราะคำว่ากดสวิตช์ ยังไม่ใช่เป็นภาษาแบบแผนที่จะมาใช้เป็นทางการในพิธีการได้ และเรื่องการกดสวิตช์นั้นเป็นเรื่องเฉพาะกิจ ไม่ใช่ว่าทั่วไปจะกดสวิตช์บางงานที่ ห้องแคบๆที่จำเป็นเท่านั้นคำถามข้อที่ 7 เป็นเหตุการณ์จริงมาจากระยอง มีพิธีพระทานเพลิงศพพระ ส่งเอกสารมาให้ผมดูเลยนะ มีการอ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และมีข้อความว่า คณะสงฆ์และคณะศิษยานุศิษย์ ขอถวายบังคมกราบ เบื้องพระยุคลบาท อย่างนี้ใช้ได้ไหมอาจารย์ ตอบว่า พิธีพระทานเพลิงศพพระ ไม่มีการอ่านสำนึกนะครับ เมื่อไม่มีการอ่านก็ต้องไม่ต้องเขียน ที่เขียนมาเนี่ย เอามาให้ผมดูเนี่ย ผิดครับ ไม่ต้องพูดเลยว่าผิดตรงไหนบ้าง ในเมื่อไม่มีการอ่านก็ต้องไม่มีการเขียน นะครับธรรมเนียมเป็นอย่างนั้น คำถามข้อที่ 8มีพิธีกรถามว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมได้รับเชิญแบบกระทันหัน พอไปถึงงานเจ้าภาพบอกว่านะงานแต่งงานเนี้ยมีประธาน3 คน ผมก็งงเลย จะให้ ทำยังไงประธาน3 คนมันผิดหลักการ ผมก็เรียนเสริมไปว่าใช่ หลักการประธานคือ1 คน พระประธานในโบสถ์มี1 องค์ประธานสภามี1 ท่านประธานในงานต่างๆก็มี1 คนแต่เจ้าภาพเนี่ยคิดได้ยังไงไปเชิญประธานทั้ง3 คน แล้วก็ไม่ยอมประนีประนอมกันว่าท่านใดเป็นประธาน จะให้ผมทำอย่างไร ผมก็ตอบไปว่าเอาที่คุณทำไปแล้วจะผิดจะถูกอย่างไรก็ไม่ว่ากันนะ แต่ถ้าเป็นผม ผมก็จะใช้ศิลปะในการเป็นพิธีกร โดยตัดคำว่าประธานออกจากงานนี้เลยเชิญท่านที่หนึ่งกล่าวอวยพร ไม่เน้นคำว่า เป็นประธาน เสร็จแล้วก็เชิญท่านที่สองกล่าวอวยพรเชิญท่านที่สามกล่าวอวยพร ทั้งสามคนนั้นไม่รู้หรอกว่าใครเป็นประธานเพราะเราไม่เน้นคำว่าประธานในพิธี จริงๆในใจเราก็คือคนที่หนึ่งนั่นแหละเป็นประธาน ถ้าท่านไปพูดว่าประธานท่านที่หนึ่งประธานท่านที่สองเนี่ย คนเขาจะหัวเราะนะงานเดียวมีประธานหลายท่าน ไม่ได้นะครับ ให้ใช้ศิลปะให้ใช้ปฏิภาณ ถ้ามันกระทันหัน ก็ใช้แบบนี้แหละครับ บัวไม่ช้ำ น้ำไม่ขุ่น ไม่ผิดใจเจ้าภาพไม่ผิดใจทั้งสามท่านด้วย คำถามข้อที่9ซึ่งเป็นคำถามที่ท้าทายผม ว่าผมจะกล้าฟันธงไหม เพราะมีข้อขัดแย้งในบรรดานักวิชาการทั้งหลาย ที่ ศึกษาพระไตรปิฎกออกมา เรื่องมีอยู่ว่าการกล่าวอาราธนาธรรมที่เราใช้กันแพร่หลาย โดยยึดตำรา ของกรมการศาสนาหรือหนังสือมวลพิธี ที่เรากล่าวในบรรทัดที่สองว่า กัดอัญชลีอันทิวลัง มีผู้รู้ได้ศึกษาพระไตรปิฎก ท่านว่า ตรงนี้ผิด จริงๆต้องเป็น กะตัญชลี อนะทิวรัง ให้อาจารย์ฟันธงเลยได้ไหม ว่าอะไรถูกอะไรผิดกันแน่ จะให้พวกผมปฏิบัติอย่างไร ขอเรียนก่อนนะครับ ว่าการอาราธนาต่างๆมีสองแบบ คือแบบเป็นทำนอง กับแบบอ่านธรรมดา แบบเป็นทำนองเช่นอย่างไร ยกตัวอย่างอาราธนาศีล ถ้าเป็นทำนองนะ มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ นี่ถือว่าเป็นทำนอง แล้วแบบอ่านล่ะ แบบอ่านก็คือมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นี่ ที่ว่าเป็นทำนองนั้นบางคนถึงขั้นเป็นทำนองสารพันยะ ในการอาราธนาธรรมที่พิมพ์โดยกรมการศาสนาและเล่มอื่นๆที่แพร่หลายกันนั้น เป็นฉันบาลีที่ท่านประพันธ์ ออกมาแบบนี้เพื่อต้องการให้สวดแบบมีทำนอง นะครับ ตรงไหนเสียงสั้นเสียงยาวคลุละหุหนักเบาต้องเคร่งครัดเพื่อให้เกิดความสวยงามของภาษาของฉัน มาราบรื่นไม่ติดขัด ดังนั้นที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ที่ว่ากัดอัญชลีอันทิวลังนั้น เป็นเสียงที่ถูกต้อง ในการสวดแบบทำนองนะ ลองดูนะ ลัมมาจโลกา ธิปติสหัมปติ กัดอัญชลีอัน ทิวลัง อายาจทะ ที่ตรงบรรทัดที่สองเนี่ย ถ้าหากว่าอ่านตาม อักขระที่ถูกต้องในพระไตรปิฎกลองดูนะ กะตัญชลีอนาธิวาลังเนี่ย มันจะมีสระเสียงสั้นคือสระเสียงอนาธิวะเนี่ยเสียงสั้นเนี่ย สี่ตัวติดกัน มันเป็นการสะดุดไม่ราบรื่นไม่ถูกลักษณะคำประพันธ์ จึงรวบเสียงมาเป็นอัน ไม่ตั้งใจเขียนผิดนะ แต่เขียนตามเสียง ที่ควรจะเป็นในเวลา สวดแบบมีทำนอง การรวบเสียงหรือควบเสียงแบบนี้ เป็นเทคนิค อย่างหนึ่งในการประพันธ์ ของนักกวีทั้งหลาย ในภาษาไทยก็มี เช่น เคารพ อภิวัน ก็ถูกบังคับให้อ่านว่าเคารพอบพิวัน ในกฤษณาสนองคำฉัน พฤษภกาสร ถูกบังคับให้อ่านว่าพฤษภกาสร เพื่อต้องการเสียงคลุตรงที่เป็นศพเนี่ยพฤษภกาสร นรชาติวังวาย คำว่านรชาติเนี่ยที่จริงไม่มีเสียงติ แม้จะมีสระอิเขาก็ไม่ออกเสียง แต่มาถึงตรงนี้ <coughs> ต้องการเสียง ละหุคือเสียงสั้นเสียงติเป็นเสียงสั้น ก็เลยให้ออกเสียงเป็นนรชาติวางวาย อันนี้คือ ในเรื่องของคำประพันธ์เขาบอกว่า กวีเป็นนายของภาษา ดัดแปลงได้นิดหน่อย ในบรรดาผู้ประพันธ์ทั้งหลายเขาจะรู้กันเองว่า ดัดแปลงเพื่ออะไร แม้แต่ในบทสวดพาหุงที่เราสวดกัน ตอนสุดท้ายของแต่ละบทเพราะว่าตุเตชยมังคลานี่ ถ้าจะท้วงว่าผิดก็ผิดนะ ผิดจากบาลีไวยากรณ์ ซึ่งจะต้องเป็นพระวันตุ แต่ที่ ให้สวดเป็นพระวตุนี่เพราะตรงนี้ต้องการเสียงสระอะ เสียงสั้น ให้มันถูกฉันทลักษณ์ ในบรรดานักประพันธ์ นักแต่งฉันทั้งหลายเขาก็รู้กัน มันมีข้อยกเว้น นะครับ แต่ถ้าเราอ่านแบบอ่านหนังสือ ให้อ่านตามแบบฉบับพระไตรปิฎกนะครับ กะตัญชลีอนะทิวรัง อ่านตามนั้นไปเลย กะตัญชลีอนะทิวรัง ที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็อ้างอิง พลเรือตรีทองย้อยแสงสินชัย ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ด้านศาสนา ซึ่งเป็นปรมาจารย์ในด้านพิธีกร มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศ และท่านก็อ้างต่อไปยังพจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลศัพท์ของ พระเดชพระคุณเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ท่านก็ว่า ในพระไตรปิฎกก็เป็นอย่างนั้นแหละ แต่ที่พิมพ์เผยแพร่กันทั่วไปนั้น เป็นการให้ ออกเสียงแบบนั้น ก็เรียกว่าเขียนตามเสียง ไม่ได้ตั้งใจให้เขียนผิดเป็นการเขียนตามเสียงเพื่อนำไปใช้สวด เวลาเป็นทำนองจึงว่าใช้ว่ากัดอัญชลีอันทิวลัง นั้นถูกต้องแล้ว สรุปว่า ถ้ามีทำนอง ไม่ว่าจะเป็นทำนองสารพันยะ หรือแบบทำนองรองลงมาไม่ถึงขั้นเป็นสารพันยะ ก็ใช้แบบที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้คือกัดอัญชลีอันทิวลังแต่ถ้าอ่านแบบอ่านหนังสือ หรือไปเขียนที่อื่นให้เขียนให้ถูกตามหลักพระไตรปิฎกคือ กะตัญชลีอนะทิวรัง นี่ ฟันธงไหมแบบนี้ ก็เรียกว่า แบ่งกันถูกดีกว่าแย่งกันถูก ครับ ก็ต่อไปนี้ก็จะขอแนะนำหนังสือ สำหรับท่านผู้ฟังที่ ฟังผมเป็นคลิปแรกนะครับดังนี้นะครับ อันนี้คือศิลปะในการที่จะเขียนประวัติผู้วายชนและแทรกกลอนเข้าไปอย่างเหมาะสมซึ่งมีรายละเอียดอยู่ในเล่มนี้นะครับซึ่ง เป็นหนังสือเล่มใหม่ของผมและขอแนะนำหนังสืออื่น5เล่มเดิมที่มีอยู่แล้วประกอบ
เล่มแรกชื่อว่าศิลปะการพูดและการเป็นพิธีกร หรืออีกชื่อหนึ่งว่าคัมภีร์พิธีกร5มิติ ในเล่มนี้ จะมีครบเครื่องเริ่มต้นจากด้านการพูดการใช้ภาษา ถ้าพูดผิดก็เป็นการลดระดับตัวเอง มีครูคนหนึ่งเคยสอนเด็กว่าไทยธรรมนี่ให้อ่านว่าเขาสอนเด็กว่าอ่านไทยธรรม ครูคนหนึ่งกล่าวคำถวาย แทนที่จะบอกว่าอิมานิไปกล่าวว่าอิมินามันน่าอายไม่ออกสื่อด้วย มิติที่สองคือมิติในด้านศาสนา เรื่องศาสนพิธีนี่วางพื้นฐานให้เพียบเลยในหนังสือเล่มนี้20 กว่าหน้า เริ่มจากการจัดทำบุญทำกุศลงานมงคลอวมงคลการใช้ด้ายสายสิญจน์การอัญเชิญพระพุทธรูป เพื่อให้พิธีกรได้มีความรู้พื้นฐานก่อน แล้วจึงไปถึงเรื่องอาราธนาอะไรมีวิธีการท่องจำอย่างไรไม่ให้ผิดครับนี่คือมิติทางด้านศาสนา มิติที่3คือมิติด้านระเบียบประเพณีวัฒนธรรม เอามาให้ท่านได้ดูเลย พิธีพุทธาภิเษกมงคลสมรสอย่างเงี้ยกฐินพระราชทาน แม้แต่ความเชื่อของคนไทยที่ว่าเวลาวางศิลาฤกษ์เวลาประกอบพิธีที่เป็นมงคลจะหันหน้าไปทางทิศไหน ก็เอามาไว้ในเล่มนี้เป็นเรื่องของประเพณีวัฒนธรรม มิติทางสำนักพระราชวัง เรื่องเครื่องทองน้อยธูปเทียนแพ เรื่องการเปิดกลวยการวางพานพุ่มอะไรต่างๆเหล่านี้มีมากมายนะครับมิติสุดท้ายคือมิติในด้านระเบียบราชการการเป็นพิธีกรนั้นถ้าจะให้เรียบร้อยต้องพยายามจัดแบบราชการหรือว่าใกล้เคียงแม้แต่เวลาพูดบางทีคำพูดบางคำไม่ใช่ราชการอย่างคำว่าคุณนายเนี่ยไม่เป็นภาษาราชการต้องเรียกว่าภริยาหรือภรรยาตามฐานะวิธีการจัดงานของราชการเขาจะมีระเบียบแบบแผนที่เป็นชัดเจนเช่นที่กรวดน้ำที่จะเอามาวางนี่ต้องเช็คก่อนว่ามีน้ำจริงไหมเวลาเดินไปถวายจตุปัจจัยธรรมเขาก็มีวิธีการที่จะให้ทั้ง9ท่านเดินไปพร้อมกันยกถวายพร้อมกันถ่ายภาพถ่ายวิดีโอออกมาสวยงามมากนี่เป็นแบบราชการนี่คือ5มิติเล่มที่2คือ600คำถามซึ่งบรรยายมา 400-500 ครั้งเนี่ยผู้ถามก็ถามมากมายเก็บคำถามไว้มารวบรวมเป็นเล่มเช่นถามว่าสันทนาการกับนันทนาการใช้คำไหนกันแน่อะไรลักษณะอย่างเนี้ยเป็นคำถามที่ไปพบในภาคสนามก็เอามารวบรวมไว้ได้600คำถามต่อไปรวมที่เด็ดเกล็ดการพูดเล่มนี้ก็เป็นการแสดงการพูดแสดงถึงการเตรียมให้พร้อมซ้อมให้ดีท่าทีให้สง่าไปจนถึงสุดท้ายยิ้มแย้มแจ่มใสบุคลิกภาพของการพูดเล่มนี้นึกถึงภาพวิทยากรอาจารย์ทองสุขเป็นวิทยากรบรรยายอยู่บนเวที3ชั่วโมงบ้าง6ชั่วโมงบ้างใช้มืออย่างไรเวลาจะเล่าเรื่องตลกแสดงอย่างไรทำสีหน้าอย่างไรอยู่ในเล่มนี้ครับเรียกว่ารวมที่เด็ดเกล็ดการพูดหรือบางคนก็จะเรียกเล่มนี้ว่าผงชูรสการพูดเล่มต่อไปครับรวมภาษิตข้อคิดคำคมอันนี้รวมบทกลอนคำคมพุทธภาษิตต่างๆของชาวพุทธที่มักจะอ่านผิดก็เขียนคำอ่านให้ถูกด้วยแล้วยังรวมไปถึงหลัง10ล้อสมัยก่อนที่มีวรรณกรรมเช่นหยาดเหงื่อทุกหยดเพื่ออนาคตของน้องเมียอย่างเนี้ยวรรณกรรมท้าย10ล้อซึ่งทำให้เกิดอารมณ์ขันได้ก็รวบรวมไว้สุดท้ายก็มาเพิ่มคำกลอนในงานศพเมื่อกุมภาพันธ์ 2567 นี้เองเพิ่มเข้าไปเพราะว่าทุกวันนี้งานฌาปนกิจศพก็ดีงานพระราชทานเพลิงศพก็ดีพิธีกรส่วนใหญ่มักจะอ่านกลอนในตอนเกริ่นนำหรือในตอนไว้อาลัยแทบทุกงานพิธีกรก็เลยจำเป็นต้องมีกลอนที่หลากหลายไม่ใช่กลอนเดียวอยู่ทุกงานก็เพิ่มเข้าไปแล้วครับรวมทั้งหมดหนังสือเล่มนี้จะมี170หน้าเล่มสุดท้ายคือรวมมุกประยุกต์ใช้อันนี้เหมาะสำหรับการนำมุกต่างๆไปกล่าวแทรกในการประชุมทางกึ่งทางการที่ซีเรียสเอาเรื่องขำๆไปแทรกบ้างหรือว่าในการบรรยายมีมุกประกอบมุกไม่ใช่มุกล้วนๆนะครับเป็นการกล่าวเนื้อหาก่อนแล้วค่อยโยงเนื้อหานั้นไปหาตัวอย่างที่เป็นมุกเป็นบุคลาธิฐานรวมแล้วก็ประมาณ300มุกนับจากที่เคยใช้มาแล้วว่า อะไรบ้างที่เรียกเสียงหัวเราะได้ประมาณ300มุกครับทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็เป็นชุด5เล่มรายละเอียดท้ายของวิดีโอนี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
Shopee.